กว่าหนึ่งศตวรรษที่ธนาคารไทยพาณิชย์ดำเนินธุรกิจมาอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการเป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ความสูญเสียที่เกิดขึ้นมากมาย เราจะทำอย่างไร เพื่อช่วยเหลือพวกเขา ธนาคารมุ่งให้การช่วยเหลือร่วมกับมูลนิธิเด็ก เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจ และพัฒนาทักษะในทุกด้านแก่เด็กเหล่านี้
โรงเรียนนี้เนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนซึ่งจะให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนพวกกลุ่มชาวมอร์แกนโดยเฉพาะก็เป็นโครงการที่มีความสำคัญเนี่ยมากสำหรับคนเหล่านี้นะคะ
ไม่มาตรงนี้ได้
ได้เล่น
ได้ทำกิจกรรมคลายเครียด ผมได้ทำเกษตรการเลี้ยงปลา
โตขึ้นจะไม่ต้องลำบาก
ผมอยู่ที่นี่อยากให้ชุมชนผมมีความสุข
คำว่าศูนย์การเรียนของเรานั้นไม่ได้เป็นการอ่านหนังสือ แต่เป็นเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ของการใช้ชีวิต อันนี้คือเป้าหมายและปรัชญาของการศึกษาที่เราจัดที่นี่นะคะ ศักยภาพของหมู่บ้านนี้นะคะ แมวคิดว่าพอมีนะคะที่จะพัฒนา นั่นก็คือมีวัฒนธรรมที่เป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าจะให้พัฒนามากกว่านี้นั้นคงต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ
ธนาคารยังคงมุ่งมั่นและสานต่อการเป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่ออนาคตที่ดีของเยาวชนไทยสืบไป หนึ่งศตวรรษน้ำใจ หนึ่งร้อยปีธนาคารไทยพาณิชย์